จวดอย่างเดียวครับ
อีกสามสิบสามกิโลเมตรไปยังวัดถ้ำเขาวง
เราจะไปขึ้นเขากันนะครับคุณ ที พี ไอ ที่ว่าเราขับรถผ่านกรุงเทพเรานะใช่ไหมพี่
เออ
ที่เราไป
ข้างหลัง
บ้านเราน่ะ
นี่มันจะลุกข้างหลังนี่
เออเนี่ยเส้นหลังนี่ไหมเนี่ย ที พี ไอ
โรงงานปูน โอ้มันก็ใหญ่อยู่นะ
นี่
โอ้โรงงานนี้เงินดีมากน่าจะบอก
มันดีแล้วอืม
เนี่ยนะ
ที พี ไอ
คนอยู่โรงงานนี้รวยเลย
นี่เรามาข้างหลังโรงงาน เดี๋ยวขวาไปสระบุรี เดี๋ยวซ้ายไปท่าเรือ
ห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่แปด
บ้านหนองท่าเรือสระ
ตอนนี้เราต้อง
แต่โรงงานมันใหญ่มากเลย
นี่เราต้องไปเช็ดขี้นกก่อนนะครับ
คนงานเป็น พันๆคนเลย
เป็นพันคน น่าอยู่นะติดบ้านด้วย
แต่ที่มันทำไปข้างบนน่ะไม่รู้มันทำอะไรมันมันไม่มีคนใช้แล้วนะ ที่เป็นราวเหล็ก
เนี่ยทางเข้า
ทำไมรถเยอะจังวะในวัดอ่ะทางเข้าวัด
อืมหัวโรงงานเขาเลย
ไม่ใช่โรงงาน
รถโรงงานเหรอ
อืม
โรงงานนี่
รถรับส่งพนักงานเขา
เออเราส่งพนักงานจงตุ้นกระจง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์สามสี่
ถนนดีถนนดี
เลี้ยวขวาใช่ป่ะ
เคยมาบ่เส้นนี่
บ่
เออ
คือมาตัวนี่
เส้นนี่คุณติเคยเคยผ่านจากเธอผ่านจะผ่านจะพุ่น
โอ้มีเงินคนผมอ่ะ มีคนอยู่จริงอ่ะ เลี้ยวขวามันบอกว่าจะดีผมเลี้ยวขวา
เป็นตะมากมองขึ้นนี่เป็นตะเปียวเนาะ
โอ้ยเดียวเลย ไม่ได้เลยเส้น มาจะอยาก
แต่ แต่มันก็เป็นตาหากินง่ายนะเพราะว่าติดข้องไปแต่หาตกเบ็ดตกปูตกปลาเอออืม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์สามสี่
หากินง่าย
หาปลาสิเดี๋ยวขวาไปหาปลาสิ
หาปลา
ระวังใช่
ไปอันนี้มันเลี้ยวอันอันนี้มันเลี้ยวอันนี้มันเลี้ยว
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งอะไรมีรถบ่
ไปไปไป ไปจะรวดเดียว ว่าไง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามศูนย์สามสี่อีกสิบสอง
เราจะรู้เห็นรถข้างหลังจะเรียนไหม
กิโลเมตร
นี่ไงมีเขาข้างหน้าไงใช่ไหม
เออนี่แหละนี่
เนี่ยมีเขา
ข้ามเขาวง
เขาวงอำเภอหนองหานไม่ใช่
อำเภอ
อำเภออะไรไม่รู้
พระพุทธบาทพุทธบาท
พุทธบาท
พุทธบาทสระบุรี
เคยมาเปล่าจ่า จ่าไม่เคยมา เออนี่ถนนดีมากเลยมาเส้นเนี้ย มันไม่ดีแค่จุดเดียวอ่ะ
สร้างใหม่เลย
อืม อะไรอยู่
ถนนดูดี
มันก็เลยแกล้งถาม
ถนนก็สุดยอดเลย อัดเท่าไหร่เนี่ยร้อยยี่เลย
ร้อยยี่สิบครับ
โอ้โห
เราจวดอย่างเดียวนะครับ
คิดว่าจะกี่นาทีถึงเนี่ย
ไม่รู้ครับ รู้แต่ว่าจวดอย่างเดียวครับ
สุขสระบุรี ภูเขาภูเขาเนี่ยภูเขาครับ
เขาหินปูนนะครับ
โอ้
ภูเขา
งามเลยว่ะ
สวยมากครับบรรยากาศท่านผู้ชมได้เห็นจริงๆก็สวยมาก
ข้าว
เนี่ย
ข้าวเลย
ข้าว
แต่ก็พอมีบ้านอยู่นะข้างๆแต่ว่าภูเขานี่สวยมาก
อ๋อ เออ
อ้าวไม่ได้เลยสระบุรีถึงปลูกข้าวเลยนะ
อืม แรงแรงแรง แรงปลูกข้าวอ่ะ
โอ้ยเป็นหินนะมันปลูกไม่ได้เนาะแบบนี้
เออ
โอ้มีบ้านคนหลังหนึ่งเนี่ยอยู่นั่นน่ะ
ทำนาข้าวเนี่ยนี่
มันก็มีไง
อันนี้คือตึกเก่าครับตึกเก่า
แม่ปกติแถวนี้มันเป็นหินนะทำไม่ได้นะเป็นหินแดงๆเนี่ย
เออ
เอ้ามันขึ้น
อืม
นี่นี่แต่เขาเป็นเริ่มปรับปรุงที่ดินใหม่ โรงงานเยอะไอ้แถวนี้มัน มีแต่ป่านี่โรงงานในโรงงานทำปูน
นี่นี่ ตรงอยู่อ่ะ
อืม
สิบหลอกไปเรียนอยู่เรียนหัว
เส้นนี้ไม่เคยมาสักทีเลยสวยมากเลยอุ้ย
โอ้สวยว่ะ
เขาอย่างนี้น่าจะเป็นโรงงาน
วิวไหม
อันนี้แม่งเขาหินหินเขาหินปูนสิ
ทำปูนนะเออปูนแหละเพราะว่ามันก็หินเนี่ยเนาะ
เออเนี่ยเนี่ยภูเขา
มันก็มีต้นไม่มีต้นไม้เลยเฮ้ย
เออเห็นหรอ
ต้นไม้น้อยเนาะ
เขาหินปูนไม่มีต้นไม้เลย
ตลาดหัวปี
ในวันนี้เหรอที่เรามา
สามบ้านโพ
ใช่เรามาวัดนี่แหละเขาวง แต่ยังไม่ถึงหรอกพี่
เขาวง
มันอยู่อำเภอพุทธบาทเขตพุทธบาท
วัดหนองโป่งที่ที่เขาที่ว่าอะไรนะ
นี่ ที่คุณวิชัยครับเราตามดม
เขาที่ว่ามีลิงงั้นอยู่จังหวัดอะไร
ก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ไปลิงกลัวลิงมันดึงรถ
เหรอ ไม่ใช่ไอ้นั่นนะที่ว่าที่ว่าลิงอยู่ลิงอยู่
กลัวลิงลิงดึงเสาอากาศ
ครับ
ตัวใหญ่นะ
กลัวลิงมาดึงเสาอากาศพังครับ
ลิงสมัยเหรอ
ลิงตัวใหญ่ที่เขาออกข่าวให้ลิงเลยว่าตัวใหญ่
ก็สลับเอ้ยอยู
อันไหนอุรังอุตังเห่รอ
เอ้ยสระบุรีสระบุรี
เออมีลิงตัวใหญ่นะที่ว่าอยู่บนเขาหนออะไรนะ
เอ้ยสระบุรีนี่แหละ
นี่กระสบุรี
ที่พยามานอนที่
เออนั่นแหละ
สระบุรีตัวเนาะ
เออใช่นี่เขาออกข่าวกันอยู่ว่าลิงตัวใหญ่เท่าคนนะ
เออสระบุรีนี่แหละ
จะเป็นลิงอะไรนะพญาวานอนอ่ะ
อุรังอุตังเหรอ
ลุงตังเปล่า
โอ้โหตัวใหญ่มากโอ้แต่เขาก็ไม่เคยเห็นหรอกคนมันไม่ค่อยลงมาเขาบอกมีแต่ลูกน้อง
นี่ โอ้ย
โอ้หน้าผาสวยดีว่ะ
นี่ โอ้ยเขา
เลยนะ
หน้าขึ้นขึ้นไปปีนเล่นนะ
ทำโฮมสเตย์อย่างเงี้ยนะทำรีสอร์ท
ใช่บนเขา
เอาเข้าไป
แบบนี้เนี่ย
จุดจุดชมวิวอย่างเงี้ย
นี่ทำทำรีสอร์ทนี่สวยนะ
อืม
แต่ว่าให้ทำ นอนพักเนี่ยโอ้
โอ้ มาถึงตำบลเขาวงเป็นอันที่เรียบร้อย
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่า
นั่นไง
อู้สวยมากเลยครับนะครับอู้สวยมากเลยครับ
บรรยากาศข้างในจะมีอะไรไงบ้าง ก็เขาบอกจะมีปุดปักธงนะผมว่ามีคนเคย
เราทำงานที่นี่เลย น่าจะเป็นนั่นเลยองค์พระขาวๆน่ะ
ขึ้นไปถึงจุดนั้นแล้ว
โอ้นี่ก็มีตลาดด้วยนี่
เนี่ยครับมีสองจุดเลย
นั่นแหละ
ครับ
อืม
องค์พระขาวๆน่ะ
เออนั่นแหละน่าจะเป็น
นะครับ
น่าจะเป็นวัดนี้เนี่ย
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าภายในวัดเขาวงเนี้ยมันจะแตกต่างกับวัดเขาวงที่จังหวัด
ครับ อุทัยธานี
อุทัยธานีหรือเปล่า
ครับ
นะครับก็วันนี้ก็จะมานะครับผมเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ
นี่ว่า
อุ้ยงามมาใช่เนาะ
พระองค์พระ
โอ้ยองค์พระครับผมองค์พระประธานนะครับผมอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ โอ้สวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยครับผมก็คนก็จะมาเรื่อยๆครับผมเนี่ย
ขวา
เนี่ยก็จะมีสองนะครับผม
วัดเขาวงนารายณ์เออ
ไม่ใช่เลยไปแล้วเหรอ
สองคน
เออวัดเขาวงจริงด้วย
เมื่อกี้นี่
เราจะมาที่เดียวกัน
เฮ้ยไม่ใช่เลยเหรอวะ
ไม่ใช่ทางขึ้นเมื่อกี้เนี่ยหนุ่ย
เมื่อกี้เขาวงนะมันเขียนว่าเขาวง
ฮะ
ไม่ใช่ทางขึ้นเมื่อกี้นี่เหรอหนุ่ย
นะเมื่อกี้
เหรอ
อืม
น่าจะเลยนะครับผมน่าจะเลย
ไม่เป็นไรครับเรากลับมาใหม่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราต้องกลับรถนะครับ
เดี๋ยว
เราต้องหมุนนะครับเราต้องหมุนหมุนตุ้ยๆนะครับ
เราเราเรามึนอยู่แล้วครับ
เมื่อกี้มันเขียนวัดเขาวงนะเมื่อกี้เนาะ
เออเออเมื่อกี้เขียนวัดเขาวง
ไม่ครับก็เลยเลยครับ
มัวแต่ตื่นตาตื่นใจครับผมหลง
นี่นี่อาจจะใช่นะนี่นี่อาจจะใช่นะแต่ว่าเขาปิดให้เรา
นี่ไงวัดเขาวงถ้ำนารายณ์นี่ครับผมเจอแล้ว
เขาเข้าตรงนั้นเขาเข้า
กราบ
สีเขียวเขียวป้ายเริ่มเทิม
เอาเลี้ยวเข้าไปเลยกราบ
อ่าเดี๋ยวเราเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับผม
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยกราบ
นี่วัดถ้ำเขาวงเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย นี่ครับผมวัดเขาวง
กราบ
หกร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนน
ถ้ำนารายณ์
กราบ
หมายเลขสามศูนย์สามสี่
ไปเลยครับผมอ่า
เออนั่นน่ะองค์พระใหญ่ๆ
สิริมันบอกว่า
นี่
หัว
ให้เลี้ยว
ครับผมโอ้โหนี่ครับผมสำหรับท่านผู้ชม
ขาวๆคือว่า
โอ้ย
ที่ใครไม่เคยมา
นี่เขาหินปูนครับ
นี่ครับอันนี้จะเป็นถ้ำหินปูนนะครับที่เขาทำ
หินปูนนี่ขุดได้ไหมครับ
ขุดได้ครับผม
ขุดได้มันหินปูนทำไหม
โอ้ยคล้ายกันเลยครับผม เอาไปทำอุตสาหกรรมได้เลยครับผมทั้งสองแบบ
คนไม่ค่อยมา เนาะ
เออคนไม่ค่อยมาว่ะ
อ้าวพี่ตรงไปอย่างเดียวเลยพี่
น่าจะตรงไป
น่าจะตรงเลย
ทางเข้าเลี้ยวซ้ายนี่ไง
หน้า
อ๋อนี่ไงทางเข้า
ตรงต่อไป
ตรงต่อไป
สิรินบอกว่าเลี้ยวตรงต่อไปมันบาบอกว่า
มันเป็นวนมันเป็นรถวน
รถวนใช่ไหม
นี่เราไปทางนี้แหละ
อ่าแล้วเราไปดูดิ
ออกมาตรงนี้
ว่าจะวนยังไง
แล้วสุดท้ายเราจะไปจอดรถตรงไหนครับเนี่ย
เดี๋ยวไปดูเข้าไปข้างใน
ที่จอดรถเต็มเลยครับนี่ไงที่จอดรถ
นู่นไงทางเข้าทางเข้าแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ
นี่ไงที่จอดรถครับ ดูเข้าไปก่อนนะเข้าไป
เออขับไป
อ่าเข้าเลี้ยวขวาครับ
ก่อนครับ
ไปเลยนี่
เข้าไปก่อนนะครับอู้ร่มรื่นมากเลยนะ
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
พอที่จะมันทำเลยสมาธิเนาะ
นี่ครับผมโอ้โห
นี่ไงรถเขาจอดอยู่
โอ้โ
นี่ครับ
สองร้อยเมตร
หสวยสวย
บรรยากาศ
ของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ไงเรามาจอดตรงนู้นดีกว่า
สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับผม
ไปจอดตามเขาเหรอ
แนะนำเลยครับ
เราจะวนไปได้บ่วะ
อ่าวนได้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 ไปได้เลยวนได้
ฮะ เห็นบ่
วนได้วนได้ครับวนได้
โอ้โห
นี่ครับถ้ำเขาวงครับถ้ำเขาวง
โอ้หลวงพ่อหลวงพ่อสวยมากเลยดูดิเนาะ
พระเจ้าตากสินเปล่าวะเนี่ย
นี่ครับ
พระโอ้พระนารายณ์นี่หว่าเออ
โอ้สวยสวยสวยโอ้มีคนมาเที่ยวเลยวะ
อือหือสวยสวย
โอ้มีกาแฟด้วย
อุทยาน
เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวนี่
อ่าอ่าเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่เพิ่ง
เออเลี้ยวนี่
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่
นั่น เจ้าที่อยู่
โอ้ยบรรยากาศในวัดเขาวงครับ โอ้ยจะกลายพันธุ์อะไรเนี่ยหน้าตาดีขนาดนี้บ้าบอ ครับ มาถ่ายรูปตรงทางเข้า นี่ก็จะเข้ามาถึงใน เขตนะครับ ถ้ำ นารายณ์ นี่ก็จะเป็น จุดประดิษฐานนะครับผมของ
ใช่ใช่
หลวงพ่อฤาษีวัดท่าสุงนะครับหลวงพ่อฤาษีนะครับตัวนี้
ครับ
ให้หลวงพ่อฤาษี
ครับไหว้หลวงพ่อ
วัดท่าสุงนะครับ แล้วก็ในของพระครูสมเด็จนะครับพระพุทธจารย์ ก็จะนั่งคู่กัน
เกี่ยว พวกเกี่ยว
เดี๋ยวไปข้างในอีกครับ
ครับ ตอนนี้เรามีอะไรแบบจริงจังอยู่น้ำหน้าครับ
เป็นทินจังอยู่ในนายหน้านะนำหน้า
จริงจัง จริงจังน้ำหน้าโอ้โหงามว่ะเนาะ
นี่ครับ
ดูครับโอ้ยงามนี่ไงไพ่นี่
นี่
สวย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 
เราได้มาถึงแล้ว
อืมครับ
บรรยากาศ
ต้นไม้ครับ
รอบๆสวยงามนะครับ ด้านในมีอะไรอีกไป
นี่ครับเรามาไหว้หลวงพ่อครับ
เราไปดูด้านในก่อน
เรามาไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ทำบุญผ้าป่าครับ เราทำบุญผ้าป่าก่อนครับ
ครับภายใน วัดเขาวงจังหวัดสระบุรีนะครับ นี่
ครับ
วัด
คุณใช่ครับ
นี่ครับโบราณสถานวัดเขาวงนะครับถ้ำนารายณ์
ผมจะขึ้นไปไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตามผมมาเลยครับ
นะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรอีก
อุ้ยครับผมจะล้มครับ ผมขอไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับ
มาถึงก็ ไหว้ หลวงพ่อนะครับผมก่อนเข้านะครับสักการะ นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างในอีกนะครับ นี่ก็ภายในถ้ำนะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ
โอ้นี่แค่ข้างใน อืมข้างใน
จารึกของถ้ำนารายณ์นะครับ นี่
นี่เอาไปหลวงพ่อไปบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เดี๋ยวเราไปเราไปข้างในกันนะครับว่า
เราไปไหว้หลวงพ่อไง
ภายในนี้
ก่อนก็ต้องคาเชือกก่อนครับ
แต่
คาเชือกก่อนครับ
แต่ลม บรรยากาศดีมาก
ครับผมท่านผู้ชมครับ
ลมลมบรรยากาศดีมากๆครับ
ผมก็ไปไหว้หลวงพ่อก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับผมบรรยากาศภายใน เดี๋ยวก็ถ่ายนะจะเข้าไปไหว
หืม ก็ใช่เจ้าสิ
จะเข้าไปไหวนะ
ครับ
นี่ครับผมภายในวัดนะครับ ก็ใครๆเข้ามาก็จะเห็นนะครับผมถ้าเข้าไม่ถึงจุดนี้ก็ถือว่ามาไม่ถึงนะครับในของวัดพระถ้ำนารายณ์ของจังหวัดนะครับผมสระบุรีในนี้ เดี๋ยว
ครับ เราเจอชินจังด้วยครับ
ต่อไปเราจะไปเราต่อเดี๋ยวเราอีกอีกที่หนึ่งนะครับ
ครับ
โอเค
ผมจะไปว่ากันครับ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ผม อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ
คุณวิชัยครับคุณวิชัย
นี่ครับ นี่ก็ลักษณะก็
ผมเหยียบน้ำ
ออกมาก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับนี่
เมื่อกี้ผมเหยียบน้ำเปียกแต่ อุ้ย
เป็นหินนะครับเป็นหินหินปูน ภายในก็จะมีนะครับผม พระพุทธรูปมีอยู่สององค์นะครับ นี่ก็จะเป็นข้างหลังองค์พระนะครับผม นี่ก็จะไปข้างหน้ากัน
ใครมีน้ำไหมผม
เหยียบไม่ได้ นี่พอเรา
สวยมากครับ
ขอขอตรงปูหน่อย
วัดถ้ำนารายณ์ บรรยากาศป่าล้อมวัด ถ้ำเขาวง
สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชม
จังหวัดสระบุรี
เราสามารถที่
มีมี
เป็นทริปที่
มีใครรูปให้
ไป
สนุกสนานมากครับนี่ครับ ลองเล่นดนตรีสัก ชุดหนึ่งให้ฟังหน่อยครับ
นี่
น่านเป็นไง
ครับ นี่คือกรองสมัยโบราณ
อุ้ย
เอาแตนตอดครับโอ้ยผมไปก่อนนะครับ
ถึงแต่ ผมไปแล้วครับผม
ผมก็แตนตอดหัว
ขณะนี้เราจะไปณองค์ประธานด้านบนนะครับผม
ครับผมกำลังจะขึ้นไปนะครับทุกผู้ชมครับ ตอนนี้ยางขึ้นไปก่อนนะครับ
สำหรับคนที่มาแล้วก็ถ้ามาไม่ถึงด้านบนนี้ก็ถือว่าถ้ากลับมาไม่ถึงนะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ เรายางออกกำลังกายขึ้นไปครับ
ออกกำลังไข่ครับผม
ใช่ครับ
เออ
ตอนนี้เรา
ได้เหงื่อด้วย
เหงื่อแตกนะครับใกล้จะถึงนะครับ
เออ
เรายางขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวด้านในอีกนิดนึงครับจะใกล้จะถึงแล้ว
ยางขึ้นมานะครับ
ไป
แล้วทีมงานทำส่งว่าไงครับ
สองคนนั้นน่าจะ ไม่ไหว โดนแตนตอด
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นมาเลยครับผม เนี่ย องค์พระอยู่ข้างบนนะครับ
กล้ามขาขึ้นแล้วนะครับผม
องค์พระอยู่ข้างบนนะครับ
เนี่ยครับผมเห็น
ขึ้นมาครับผม
เห็นไหวๆอยู่
ตามเข้ามาเลยครับ
เดินช้าๆหน่อยครับ ไม่ทันแล้ว
สองหนุ่มสองมุมสวยมากครับ เอาขึ้นมาขึ้นมา
ได้กล้ามขา
โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ย ใกล้ถึงแล้วครับ
เดี๋ยวนั่งก่อนครับ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ถึงครับผม
เฮ้ย
<laughs> ดูความชันครับ โอ้
เดี๋ยวต้องไปประชิดมึง
ได้ไปหนึ่งหอบครับผม
เฮ้ย
ฮะ
ต้องไปประชิดมึงวะ
เอ๊ะ
ต้องไปประชิดมึง
ถึงเราก็บนแล้ว ส่วนผมก็ไปไม่ถึงครับปวดขา เก่งแล้วขาเก่งแล้ว
โอ้วิวสวยมากเลย
นี่มาถึงแล้ว จุด พระองค์ประธาน
ตรงนั้นท่านมานพไหน
นี่ก็จะเป็นจุด ชมวิว เป็นทั้งจุดชมวิวแล้วก็ เป็นไฮไลท์ ของที่นี่เลยนะครับ เนี่ยครับผมบรรยากาศ นี่ก็จะเป็นภูเขานะครับ ภูเขาหินปูนทั้งลูกครับ เนี่ย
ต้องมาเราโทรศัพท์บอกเรียนพี่บ่าย
นี่เป็นองค์ประธานเป็นองค์ใหญ่นะครับผม ดูจาก วิดีโอนี้อาจจะเล็กๆครับแต่ภายในแต่ข้างแต่ว่าตัวจริงแล้ว
สวยมากเลยครับ
องค์ใหญ่มากๆครับ โอ้ยเหนื่อยครับผม ขึ้นไปเมื่อตะกี้ น่าจะเป็นร้อยขั้นได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันว่า มีอะไรอีกทางนู้น
ครับ
ไปนำเลยครับ
ผมไปลองเปล่า ขอผมเป็นรวยได้เมียสวยๆ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมเดินมาถึงน้ำครับน้ำย้อยปกๆนะครับผม
น้ำย้อย
น้ำย้อยปกๆนะครับ น้ำมาจากไหนไม่รู้
ระวังลื่นนะครับผม
โอ้โหวิวดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ
ทางนี้มีอะไร
ตรงนี้ก็สวยครับ
ทางนี้เป็นตะขบหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้ก็น่าจะเป็นแผงไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่อยู่บนนี้ ก็น่าจะให้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์
โอ้ดีมากเลยครับ
ก็เป็นจุดดีๆนะครับผมเป็น
ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ
จุดท่องเที่ยว
นี่ครับผม
สำหรับเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับใครบางคนที่ จะคิดจะเดินทางนะครับมาเที่ยว
ผมเชียงไม้ออกกันนะครับ
ก็ถือว่า
สวยมากเลยนะครับ
สวยมากๆครับ
ระวังหมื่นนะครับ ระวังหมื่นนะครับ
ค่อยๆเดินนะครับผม
หมื่นนะครับไม่ใช่ลื่นครับระวังหมื่นครับ
เหมือนกับเลื่อนก็อันเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชมครับหมื่นนะครับ
เหมือนกับเลื่อน
ผมจะย่างมาชมวิวตรงนี้ครับผม
อ่าไป
ผมย่างมาครับ นี่คือต้นนี้ยังบงครับ
โอ้โห
ต้นอะไรครับคุณ
นี่ครับจุดท่องเที่ยว
โอ้ต้นนี้สวยมากเลยครับคุณ
นี่ครับบรรยากาศ
คุณวิชัยครับสวยมากเลยครับ
ที่หาที่ไหนไม่ได้ครับในจุด แถวแถวสระบุรีนี้ นะครับ
ผมด้วยประชิดว่าประชิดว่าชันมากๆประชิดป่ะ
นี่ครับผม
อู้งามครับว่ะ
อือหือ
ถ่ายวิดีโอดูครับ
นี่ก็อยู่หลังองค์ประธานนะ
ครับท่านผู้ชมครับ โอ้
ถือว่าใครมาก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
โอ้ดีดีมาก
บรรยากาศร่มรื่นดีสุดยอดครับ
ครับคุณพิชาครับเป็นไงครับ เอา
ก็ มาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
นั่น ขึ้นมาเครื่องพี่ขึ้นมาเครื่องพี่โอ้ยวิ่งนี้เลยขึ้นมาเครื่อง
ต่อไปก็ลงเขาบ้างครับ ไป ระวังนะครับผม ระวังลื่น
ครับ
อันตรายนะครับผมชันมากๆ สำหรับคนที่ขาสั้นนะครับต้องถอนนะครับถอนก่อน
หาลุงไม่ต่อย
ขาลงไม่เท่าไหร่ขาขึ้นนะครับผมสั่นแน่นอน
เราจะไปขึ้นถ้ำเขาวงกต
ต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อนะ
พระพุทธบาทครับ
พระพุทธบาท ขาลงก็สบายหน่อยแต่ขาขึ้นเนี่ยจะลำบากนิดหนึ่งครับ
ครับ
ก็เป็นร้อยขั้นขึ้นมา
ครับ
โอ้โห ลงง่ายลงดีลงคล่องนะครับ
ครับ
จวดเลยครับ
ครับ
โอเค
ประสิทธิ์บอกงามมากงามประสิทธิ์ว่า
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขอตัดคลิปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดี ขอบคุณครับ